สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงเย็นนะคะ หัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้เรากำลังสับ สับจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคน จะเอามาทำหน่อไม้ส้มนะคะ เอาไว้ทำหน่อไม้ส้ม เก็บมาเมื่อวานนะคะ เพิ่งมีเวลามานั่งสับตรงนี้ ขอดูหน้าคนสับ <laughs> หน่อไม้